การย้ายทีมของทาง Liverpool สำหรับทางเจมส์ วอร์ดเพาส์ไม่ค่อยสมเหตุสมผลสักเท่าไหร่นักในช่วงซัมเมอร์นี้ แต่ก็สามารถกลับมาทบทวนกันได้อีกครั้ง สุดท้ายได้แค่คนเดียว Liverpool ชวด2แข้งเป้าหมายในช่วงซัมเมอร์นี้ ฟานไดค์เปิดใจที่ได้กลับไปติดทีมชาติเนเธอร์แลนด์อีกครั้งหลังเจ็บยาว
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดย Liverpool นั้นสามารถเซ็นสัญญาเพียงแค่ครั้งเดียวระหว่างตลาดซื้อขายนำอิบราฮิมาโกนาเต้เข้ามา อย่างไรก็ตามมีรายงานมาว่าเจมส์ วอร์ดเพาส์เป็นเป้าหมายรายต่อไปของพวกเขาในช่วงหน้าหนาวในปีหน้า โดยแฟนบอลนะผม Liverpool หลายคนผิดหวังอย่างมากเลยนะจากการที่สโมสรขาดกิจกรรมในการย้ายทีมในช่วงสัปดาห์ปิดตลาด ซึ่งทางอิบราฮิมาโคนาเต้เป็นผู้เล่นในการลงสนามในหน้าร้อนเพียงแค่คนเดียว ที่มาจากทางแอร์แบร์ไลซิกด้วยเม็ดเงินประมาณ 36 ล้านปอนด์ โดยหลายคนคาดหวังให้มาแทนที่จอร์จิโน่ไว้นุ่ม แต่ไม่มีใครมาแทนเลย สิ่งนี้ทำให้ทั้งแฟนบอลและก็เหล่าเกจิต่างๆ เชื่อมาว่าทีมของทาง Liverpool นั้นค่อนข้างจะบาง และไม่พร้อมสำหรับการต่อสู้ในทุกด้านในฤดูกาลนี้ โดยตามการรายงานบอกว่า Liverpool นั้นได้ทำการสอบถามเกี่ยวกับความเป็นไปได้ในการเซ็นสัญญากับทางเจมส์ วอร์ดเพาส์มิดฟิลด์ของทางเซาท์แธมป์ตันในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาของตลาดซื้อขาย แต่ดูเหมือนจะไม่ยอมรับข้อเสนอสำหรับผู้เล่นในครั้งนี้ ซึ่งสโมสรก็เร่งไปข้างหน้านะผมสำหรับทางวอร์ดเพาส์คนนี้ และก็เสนอราคาใหม่หรือไม่ ซึ่งจากมุมมองทางการเงินของเขาคงจะไม่ถูกหรอกนะ สัญญาของวอร์ดเพาส์เนี่ยกับทางเดอะเซนต์จะสิ้นสุดลงในช่วงถึงปี 2026 โดยผู้เล่นรายนี้เซ็นสัญญาขยายเวลาเมื่อไม่กี่สัปดาห์ก่อนที่ตลาดซื้อขายจะปิดตัวลง และเขาก็มีความสนใจกับทางแอสตันวิลล่าเพิ่มเติมด้วย แม้ว่าทั้งสองสโมสรจะมีความสัมพันธ์ที่ดีในอดีต แต่ Liverpool นั้นก็ยังต้องเขียนเช็คก้อนโตเพื่อตอบแทนวอร์ดเพาส์อย่างแน่นอน การย้ายทีมของซาดิโอมาเน่ เดียนบร็อกเรน อดัมลาลาน่า และคนอื่นอีกมากมาย เป็นไปอย่างเป็นกันเอง เช่นเดียวกับการยืมตัวทาคุมิ มินามิโนะแบบอื่นๆที่นัดกันแล้ว แต่ข้อตกลงสำหรับกองกลางรายนี้ น่าจะต้องปฏิบัติตามแนวทางของเฟอร์จิล ฟานไดค์อย่างใกล้ชิดมากยิ่งขึ้นนั่นเอง และเป็นเงินที่ทางสโมสรไม่จำเป็นจะต้องมีในขณะนี้ ซึ่งการขาดความสามารถในการเคลื่อนตัวผู้เล่นแนวรับส่งผลเสียต่อการให้สโมสรไปชุบตัวกับทีมชุดใหญ่ในช่วงซัมเมอร์นี้ และยิ่งไปกว่านั้นเจมส์ วอร์ดเพาส์คนนี้เขามีค่าเท่ากับป้ายราคาที่สูงขึ้นโดยอัตโนมัติ มันจะเป็นการได้รับข้อเสนอขนาดใหญ่เพื่อจะเซ็นสัญญากับเขา โดยความจริงที่ว่าเขานั้นเป็นกัปตันทีมเซาท์แธมป์ตันทำให้ค่าธรรมเนียมนั้นเพิ่มมากยิ่งขึ้นเท่านั้น โดยจากมุมมองของแท็กติกวอร์ดเพานั้นน่าจะเป็นการสัญญาที่ดี อย่างไรก็ตามเขานั้นไม่เหมือนกับทางจินนี่ไวดุมเขาเป็นผู้เล่นที่แตกต่างจากชาวดัตช์อย่างสิ้นเชิงวอร์ดเพานั้นน่าจะคล้ายกับทางเจโก้อัลคันตาราและก็จอแดนฮานเดอร์สันซะมากกว่า ดังนั้นการสัญญากับนักเตะวัย10 ปีรายนี้คงไม่สามารถแก้ไข รูที่มีรูปร่างเหมือนจินนี่ไวดุมตำแหน่งกองกลางได้อย่างแน่นอน ซึ่งความเชี่ยวชาญของทางวอร์ดเพาเกี่ยวกับลูกตั้งเตะและจะเป็นคุณลักษณะสำคัญ อย่างไรก็ตามเนื่องจาก Liverpool ไม่มีผู้เชี่ยวชาญในการเตะฟรีคิกจริงๆ เขายังมีความสามารถในการเล่นตำแหน่งต่างๆ ในตำแหน่งกองกลาง ซึ่งจะเป็นข้อดีอย่างมากสำหรับทางเจเกนคล็อป อย่างไรก็ตามการสัญญากับทางผู้เล่นอย่างทางวอร์ดเพาในขั้นตอนนี้จะทำให้เสียทรัพยากรอันมีค่าไปเปล่าๆซึ่งทาง Liverpool ไม่นักเตะที่สโมสรมีอยู่แล้วในแบบที่เขามี และการนำเข้ามานั้นก็ไม่สามารถแก้ไขปัญหาของทางจินนี่ไวดุมได้อย่างแน่นอนอยู่แล้ว ซึ่งพวกเขาอาจจะดูการสัญญาของวอร์ดเพาใหม่ในช่วงหน้าร้อนหน้า เมื่อทางเจมิเนอร์น่าจะออกจากทางสโมสรไป และแฮนเดอร์สันและก็ติเอโก้จะแก่ขึ้นไปอีกปี และการเงินของสโมสรจะอยู่ตำแหน่งที่ดี หลังจากฝูงชนเต็มฤดูกาลอีกครั้ง เพื่อจะไปเล่นเกมเกมนั้น แต่ถึงแม้จะมีความกังวลจากแฟนๆ Liverpool ในช่วงซัมเมอร์นี้ การไม่เอาเจมส์วอร์ดเพาคนนี้เข้ามา ก็เป็นตัวเลือกที่เหมาะสม แต่เป็นการเคลื่อนไหวที่สมเหตุสมผล เขาคนนี้เป็นหนึ่งเดียวสำหรับอนาคต แต่ไม่ใช่ในเวลานี้ หงส์แดง Liverpool ตกเป็นข่าวชวดคว้าตัวแข้งดังทั้งสองราย มาเสริมความแข็งแกร่งในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยงั้นทางโกสื่อลูกหนังของแดนผู้ดีตีข่าวมาว่า หงส์แดง Liverpool สโมสรยักษ์ใหญ่แห่งเวทีฟุตบอลอังกฤษชวดคว้าตัวมาเชล ซาบิเซอร์ กองกลางทีมชาติออสเตรีย และก็เจมส์วอร์ดเพามิดฟิลด์ชาวอังกฤษมาสู่ถิ่นแอนฟิลด์ในช่วงซัมเมอร์นี้ สำหรับทาง Liverpool ภายใต้การคุมทีมของเจเกนคล็อปได้นักเตะหน้าใหม่เข้ามาเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้เพียงแค่หนึ่งรายเท่านั้น ก็คืออิบราฮิมาโกนาเต้กองหลังชาวฝรั่งเศสจากทางอาร์เบไลป์ซิกแม้จะมีข่าวผูกพันกับผู้เล่นฝีเท้าดีหลายรายก็ตามที ซึ่งรายงานล่าสุดระบุเลยว่าซาบิเซอร์กับทางบอร์ดเพานั้น คือ 2 ผู้เล่นที่ทางหงแดงสำรวจถึงความเป็นไปได้ในการจะดึงพวกเขามาร่วมทีม เพื่อเป็นตัวแทนของจินนี่ไวดุมที่เพิ่งหมดสัญญาหลังจบฤดูกาลที่ผ่านมา และเขาก็จะย้ายไปค้าแข่งกับทางปารีสแซงต์แชร์แมงในลีกเอิงฝรั่งเศสต่อไปนั่นเอง แต่สุดท้ายแล้วซาบิเซอร์ก็ย้ายจากทางแอร์แบไลป์ซิกไปอยู่กับทางบาเยิร์นมิวนิกทีมแกร่งของทางเยอรมนีขณะที่ทางเจมส์วอร์ดเพาก็จบการต่อสัญญาระยะยาวกับทางนักบุญเซาแธมป์ตันสโมสรในศึกฟุตบอลอังกฤษออกไปอีกถึง 5 ปีกันเลยทีเดียว เฟอร์จิล ฟันไดค์ปราการหลังตัวแกร่งของทาง Liverpool ให้สัมภาษณ์เปิดใจหลังได้รับโอกาสให้กลับไปติดทีมชาติเนเธอร์แลนด์อีกครั้งหลังพักรักษาตัวจากอาการบาดเจ็บหัวเข่านานร่วม 10 เดือน โดยในฤดูกาลนี้บิ๊กเฟิร์กนะฮะผมถูกส่งลงสนามฐานะ 11 ตัวจริงให้กับทางทัพหงแดงติดต่อกัน 3 นัด และก็เล่นจนครบ 90 นาทีเต็ม ซึ่งแสดงให้เห็นมาว่าสภาพความฟิตนั้นอยู่ในขั้นที่สมบูรณ์แบบแล้ว จะเหลือก็แค่เรียกความเฉียบคมเพิ่มเติมอีกนิดหน่อย ซึ่งนั่นก็มากพอจะทำให้เขาได้กลับไปรับใช้กัปตันทีมชาติในช่วงพักเบรกในช่วงหนึ่งนี้ อย่างที่ทุกคนทราบกันดีผมนั้นหายเจ็บเข่าอย่างสมบูรณ์แบบแล้ว ที่เหลือก็แค่ต้องการเวลาลงสนามมากขึ้นเรื่อยๆเท่านั้น เพื่อจะเคาะสนิม และก็เรียกฟอร์มเดิมกลับมาให้ได้อีกครั้ง ซึ่งทาง Liverpool มอบโอกาสนั้นให้อย่างเต็มที่ตั้งแต่วันที่เปิดฤดูกาล และตอนนี้ก็ถึงเวลาที่ต้องพิสูจน์ตนเองเพิ่มเติมกับทางเนเธอร์แลนด์ ซึ่งผมไม่ได้ตั้งเงื่อนไขกับทางเจเกนคอปว่าอยากจะลงเล่นให้กับทางทีมชาติกี่นัด นัดละกี่นาที แต่ก็มีการพูดคุยกับทางหลุยส์ฟันกาวไปบ้างแล้วนิดหน่อย ซึ่งก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมาย แน่นอนว่าทาง Liverpool นั้นก็พยายามติดต่อพูดคุยกับผมตลอดเวลา นับตั้งแต่เดินทางเข้ามาแคมป์ทีมชาติ ซึ่งผมตื่นเต้นเหลือเกินที่ถูกเรียกกลับมาติดธงเร็วแบบนี้ และในเกมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกที่เนเธอร์แลนด์นั้นเสมอกับทางนอร์เวย์ด้วยสกอร์ 1-1 และเมื่อคืนนี้สาวกหงแดงทั่วโลกก็แอบใจหายเล็กๆนะฮะ เพราะฟันไดค์ได้รับอาการบาดเจ็บระหว่างการแข่งขัน แต่ก็ไม่ใช่เรื่องน่ากังวลใจอะไรมากมายนัก เพราะแค่นิ้วซ้นจนต้องออกมาปฐมพยาบาลข้างสนามนิดหน่อย เท่านั้นเองครับ สตีฟ คลาร์กนายใหญ่ทีมชาติสกอตแลนด์ออกมาปกป้องการตัดสินใจของตนเอง ที่เลือกส่งแอนดรูว์ โรเบอร์สันกองหลังจากทาง Liverpool ไปเล่นตำแหน่งวิงแบ็กขวา ในเกมที่ทัพตาตันพ่ายต่อเดนมาร์กไป 0-2 ในเกมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนัดล่าสุดของสกอตแลนด์ คลาร์กทำเซอร์ไพรส์แฟนๆด้วยการให้กัปตันทีม อย่างทางบราโบที่ปกติเล่นวิงแบ็กซ้ายในทีมชาติสลับข้างไปเล่นเป็นวิงแบ็กขวาแทน หลังนักเตะเจ้าของตำแหน่งนี้อย่างทางสตีเฟนโอคอนเนลและก็นาธานพอตเตอร์สันต่างก็ลงเล่นไม่ได้ โดยเขาได้บอกว่าผมเนี่ยคิดว่าการตัดสินนั้นยากอยู่เสมอ แต่ผมไม่คิดว่ามันสร้างปัญหาอะไรมากมายในครึ่งเวลาแรก ผมคิดว่าที่พวกเราแพ้ เพราะพวกเราตั้งรับกันจนเกินไป พวกเรานั้นไม่กล้าพอในแนวด้านหลัง ซึ่งทำให้พื้นที่แดนกลางนั้นเปิดกว้างเกินไปสำหรับเด็กๆของเราในการเข้าไปใกล้บอลในครั้งนี้ ซึ่งในครึ่งหลังพวกเรานั้นทำในสิ่งที่ถูกต้อง พวกเรามีความดุดันในการเพรสขึ้นไป และพวกเรานั้นก็เจอการเล่นของเราเอง แต่ในคืนนี้ทีมที่ดีกว่าเป็นผู้ชนะนะ และข่าว Liverpool ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอบคุณทุกคนที่ร่วมรับฟังกันทุกๆคนครับ